ตอนนี้ถึงที่เกิดเหตุนะครับ พี่ก็ยังอยู่บนหลังคาอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะครับ
เกาะดีๆนะปี่ เอาหลังลงมา หันหลังอ่ะ อ้าวบ่เป็นหยังลงมาเลยปี่เขาเกาะไว้อยู่ ถ้าไปนอนที่อื่นน่ะยายอยู่ถ้าห้องอื่นบ่มีอ่ะ
นอนไหนก็รีสอร์ทต้องตรงข้ามเธอแล้ว ถ้าจะนอนอ่ะ
เออ
รีสอร์ทฝั่งตรงข้ามมัน
เสียงอะไรนะลูก มันตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเสียงระเบิดว่าของเขมรน่ะ ของเขมรน่ะ ไป
อืม
ยิงมานานแล้ว
อืม
เยี่ยม ยิงไม่
อืม
ยิงจริง
อืม
มึงยิงไม่เจอกู
อืม
เฮ้ย ไป
ให้ผมชี้ให้ป่ะ
น้อง น้อง อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่ไหมทำอะไร หลับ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  นอนหลับหลับหลับ
พี่ตำรวจเข้าเลย
หลับหลับ
ไม่ผมไม่มีกุญแจมือ
เก็บปืน เก็บเก็บปืน ขอไปถ่ายหน่อยไปถ่าย ไปถ่ายไปถ่าย
ลุกนี่ใจเย็นใจเย็น
ดูดิ
ลุกนั่งก่อน
ไฟฉายส่องไม่มีของมี
ยืดขายืดยืดขายืดขา
ยืดขาไว้
ยืดขาไว้ยืดยืดยืดขา
ยืดขา
ยืดขา
พ่อเป็นอะไรพ่อ
พ่อแม่ขึ้นมาเลยครับปลอดภัยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่เมย์ถ่ายรูปไว้บ้างนะ
มีอะไรบ้าง
โทรศัพท์ไม่ได้เอาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เก่งส่งให้กัน
ทำอะไรเรา เราทำอะไรพ่อแม่ ทำอะไรกับพ่อแม่ ขู่ฆ่าเขาเหรอ
ไม่ทำเลยครับ
อ่าเราไปขู่ฆ่าทำไม
พี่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 แขน
ฮะ ไปขู่ทำไม
ผมเมาเหล้า
เมาแล้วไปขู่ฆ่าพ่อนะพ่อแม่กลัวต้องปีนหลังคาออกนะ ฮะ
เขาว่าไงพี่
เนี่ยเดือดร้อนเจ้าพี่เจ้าที่ตำรวจเขาเนี่ย
นี่เขาบีบแรงไหมเนี่ย
จับเลย ไออันนี้บัตรประชาชนมันเดี๋ยวเอาไป
พี่พี่บีบแรงไหมเมา
ทำไมทำไมเราไปขู่พ่อแม่ทำไม
เมาเหล้า
เมาเหล้า
ครับ
แล้วทำไมต้องขู่ฆ่าพ่อแม่ เขาก็กลัวเขาต้องปีนหลังคาออกคุณรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เออเขาปีนหลังคาออกกันเนี่ย
ผมมองแล้วเห็นผมก็คุยโทรศัพท์ผมก็นอนหลับเนี่ย
หลับอะไรเนี่ยแต่เขาต้องปีนหลังคงหลังคาออกกันเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย
มาเขาถาม
คุณเอามีดขู่จะฆ่าเขา
ฮะ
คุณเอามีดขู่คุณเมาเลยคุณถึงไม่รู้เรื่องนี่ไงใช่ไหม
ใช่ครับ เราเปิดเปิดทางข้างบ้านผมดิ ไปไหนอ่ะ พ่อเดี๋ยว
เขาทำอะไรลุงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็มาถึงก็ขับรถปึ้งเลยชนเสร็จปุ๊บขึ้นไปก็คือ
อ่า
เสียงตบพวกเพศพวกเพศขึ้นมาถึงก็ชากประตูห้องกูฆ่ามึงแน่กูฆ่ามึงแน่วันนี้
อืม
กูฆ่ามึงแน่กูทนมานานแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราคุยลุงเลย
คุยกับลุงนั่นน่ะคุยที่หลัง
ที่อย่างอะไรป้า
อ่ามึงยังจำอะไรยังไม่ได้เลยเคมมึงจะฆ่าพ่อฆ่าแม่อยู่แล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีก
เราจำได้ทุกอย่างเนี่ย
อ่าจำได้ทุกอย่าง
แล้วพ่อจะเอาไงต่อ
แต่ผมได้กูเห็นนะ
อืมแล้วพูดกับใคร
อืม
ว่าใคร
เราไม่เอ่ยพูดกับพ่อแม่เลย
กูทนมานานแล้ว
อืม
แล้วทนกับใคร
แล้วก็จะหาว่าเราฆ่าพ่อฆ่าแม่
เอาไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วจะไปทุบไปดึงประตูมันกระจกทำไม ไปทำเพื่ออะไร
เอาถ้าเราเดินจกเราจะเข้าได้ไงเข้าบ้านได้ยังไงป้า
ห้องนอนพ่อนู่นนะ
เราสาบานไปดูกล้องดูอะไรนี่เดี๋ยวเราไม่จับห้องของป้าห้องมาเลย
ไม่มีหรอกกล้องข้างบนน่ะ
เออ เรานี่คือว่าโวยวายข้างล่างเสร็จเราขึ้นข้างบน ไปนั่งบนอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วก็เราก็นอน
ไม่บนอะไรทิ้งอะไรเปี้ยงปังเปี้ยงปัง
เรา ป้าจนลุงโทรมาสองรอบแล้วบอกว่าลุงถามมีปัญหาหรือเปล่า เห็นแม่ให้โทรมาแล้วบอกว่าอ๋อมีปัญหาทางบ้านนิดหน่อย
อ่า
แล้วว่าแค่นั้นเอง
แล้วมีปัญหาอะไรพ่อเคยว่าอะไรลูก
เออแล้วเราก็คุยลุงใช่ลุงก็คุยไปจอยเสร็จปุ๊บเราก็นอนแค่นี้เอง
พ่อไปว่าอะไรลูก
แล้วจนตื่นมาเนี่ยตำรวจมา
เอาถามหน่อยพ่อ มีปัญหาอะไรพ่อไปว่าอะไรลูก
ถามว่าป้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าป้าไม่มีก็ไม่คือไม่มีอ่ะแล้วเรียกตำรวจมาจับเราเพื่ออะไรแล้วหาว่าเราไปกล้าฆ่าเพื่ออะไร
แล้วเราขู่จะฆ่าพ่อแม่จริงไหม
ผมไม่ได้บอกว่าจะฆ่า จะฆ่าพ่อจะฆ่าแม่เลยอืม ผมบอกว่าไอ้สัตว์แม่งใกล้คนดีนะ
อืม
เออ
ติดเรื่องยามากี่ปี
ติดมารอบแรกมันสามปีรอบที่สองนี่อีกสามปีหกปี
อันนี้เพิ่งออกมาได้กี่เดือนแล้วครับ
ออกมายี่สิบห้า ยี่สิบห้ากุมภา
ยี่สิบห้ากุมภา
ยี่สิบห้า มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมครบแค่ห้า
ประมาณ
แค่ห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน